เดี๋ยววันนี้เถ้าแก่คลองถมนะครับจะแบ่งปันนะครับวิธีหาเงินออนไลน์ให้กับเพื่อนๆนะ ตอนนี้เถ้าแก่คลองถมทำแอป youpik อยู่นะครับ หลายคนสงสัยว่าแอป youpik คืออะไร เดี๋ยวเถ้าแก่คลองถมจะสรุปให้สั้นๆเลยนะครับผม แอป youpik หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับที่ผม mark ไว้นี่นะครับ ที่ผมเอาสัญลักษณ์วนๆอยู่นี่นะครับผม หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาแอปเป็นแบบนี้กดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับคือแอป youpik นะครับ แอป youpik นะครับ ฟังให้ดีนะครับ เป็น โซเชียลอีคอมเมิร์ซครับ เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลอีคอมเมิร์ซนะครับผม หมายความว่าไงครับผม โซเชียลก็คือที่เราเล่นกันทุกวันนี้แหละครับโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น YouTube Facebook Line Messenger อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำอยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยเราเรียกว่าระบบโซเชียลนะอีคอมเมิร์ซก็คือนี่ไงครับหน้าตาสินค้าอีคอมเมิร์ซคือการค้าขายอยู่บนมือถือเรานั่นเอง บนดิจิตอลนั่นเองนะครับ เราเรียกว่าอีคอมเมิร์ซนะบนเว็บไซต์บนแพลตฟอร์มต่างๆ แต่ตัวเนี้ย youpik มันเป็นแพลตฟอร์มนะครับ เป็นแอปพลิเคชันนะครับ เราเลยเราเลยเรียกว่าแอปพลิเคชัน youpik เพราะมัน run มัน run หรือว่ามันทำงานอยู่บนมือถือเรานั่นเอง เราเรียกว่าแอปพลิเคชันนะครับผม ทีนี้เวลาเราจะไปโหลดนะครับ ให้เราไปที่ Play Store นะครับขออนุญาตดูนิดนึง Play Store ผมอยู่ไหนนะครับหา Play Store ก่อนนะครับ นี่นะครับ Play Store นะครับ ให้พิมพ์คำว่า youpik นะครับ เห็นไหมหน้าตาเป็นแบบนี้ครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับผมพิมพ์คำว่า youpik ก็ได้ครับ แล้วเราจะเจอเองนะครับ Y O U P I K เห็นไหมครับ นี่ครับ youpik นะครับ พิมพ์ไปครับ แค่นี้แหละครับ ดาวน์โหลดแอปมาใช้ได้เลยนะครับผม ซึ่งกระบวนการดาวน์โหลดเดี๋ยวเราไว้คุยกันหลังบ้านหรือคลิปต่อไปทีเดี๋ยวเราให้เข้าใจก่อนนะครับ ทีนี้พอเราดาวน์โหลดเข้ามาไว้ในเครื่องแล้วก็เหมือนกับแอป Messenger หรือว่าอะไรทั่วไปเนี่ยแหละครับ นี่เรามาเข้าในส่วนของแอป youpik กัน สรุปแอป youpik มันคืออะไรกันแน่นะครับ หลายคนสงสัยแอป youpik มันคือ Social E-commerce นะครับ แพลตฟอร์ม Social E-commerce นั่นเองนะที่ผมบอกนะ Social E-commerce หมายความว่าเรานะครับนำสินค้านะครับเนี่ยเป็นการตลาดทำหน้าที่การตลาดนะครับก็เรียกว่า Affiliate นะครับนำสินค้าพวกนี้ไปโพสต์ขายนะครับที่ผมให้ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ่อเปหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยไปโพสต์ขายนะครับอยู่บนนะครับโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับเนี่ยเขามีฐานข้อมูลมี description ก็คือมีรายละเอียดนะครับมีรูปภาพอะไรให้เราหมดแล้วนะครับ คนที่จะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นนักการตลาดเนี่ยก็คือตัวเรานั่นแหละนะครับทำหน้าที่เป็นนักการตลาดให้เขานะครับ โดยที่ เขาไม่ต้องนะครับไปจ้างโฆษณา พวกเราเนี่ยแหละครับทำหน้าที่นักการตลาดให้เขานั่นเองนำสินค้าไปโพสต์ขายในที่ต่างๆนะครับ ถ้ามีคนซื้อสินค้าผ่านลิงก์ของเรา หรือว่าผ่านโพสต์ที่เราไปแชร์ไว้ในที่ต่างๆ เมื่อเขาซื้อนะครับ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยแหละครับผมเห็นเงินไหมเนี่ยได้รับเงิน ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์นี่แหละครับคือแพลตฟอร์มของ youpik ที่เราไม่ต้องลงทุนเลยเห็นไหมครับ เราเอารูปเราเอาข้อมูลไปขายได้เลย หลังจากมีคนซื้อเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นกลับมา นี่แหละครับเขาให้เราทำหน้าที่การตลาด นี่คือข้อที่หนึ่งนะครับ ที่คนสงสัยอยากทำผมอธิบายสั้นๆนะครับ สองครับผมเราได้รายได้ครั้งที่หนึ่งแล้วใช่ไหมครับ รายได้ที่สองคือเราต้องเป็น Youpiker ครับ เหมือนที่ผมเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าอัปเกรดนะครับ ซึ่งตอนนี้เข้าไปที่ youpikchoice เนี่ยเห็นไหมครับ เราจะต้องเป็น Youpiker เพราะถ้าเราเป็น Youpiker นะครับ เราจะมีสิทธิ์ได้รับรายได้เห็นไหมครับ เหมือนที่ผมเป็นเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ ขอโทษทีนี่มันจะมีตรงนี้นะครับนี่ Youpiker เพื่อนลองดูนี่นะครับ Youpiker ผมจะให้ดูนะครับ เพราะถ้าเราไม่เป็นเจ้าหน้าที่ Youpiker นะครับ เราจะไม่มีสิทธิ์มีรายได้แบบนี้นะครับ เห็นไหม เราเป็นแค่คนใช้แอปเฉยๆ เห็นไหมครับ เราจะเป็นแค่คนใช้แอปเฉยๆ เห็นไหมนี่ของผมมีสมาชิกเข้ามาอยู่ สองพัน กว่าคนและอยู่ภายใต้รหัสผมเนอะ สองพัน กว่าคนแล้วนะครับ เห็นไหม เราจะมีค่าคอมมิชชั่นมีรายได้แต่ละวันนะครับ แล้วแต่ลดหลั่นกันไปตามนะครับ การทำงานของเรา บางคนก็ซื้อของใช้ ส่วนใหญ่แล้วพวกเราก็ซื้อใช้กันเองครับ เราซื้อใช้แล้วเราได้เงินกลับ แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากเนี่ยเป็นสินค้าในชีวิตประจำวันนะครับ ที่เราซื้อใช้กันเอง โดยโดยทั่วไป เหมือนในแอป Lazada นะครับ แอป Shopee อะไรเงี้ย แต่ youpik เป็นแพลตฟอร์มภายใต้ Lazada นะครับ บริษัท Lazada เป็นผู้ดูแลให้ ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ มันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ ผมทำมาแล้วครับเนี่ยได้เงินจริงให้เพื่อนดู เห็นไหมครับเนี่ย เงินเข้าบัญชีผมแล้วครับ คลิกเข้าไปดูครับ เนี่ยครับ รอบจ่ายบิลล่าสุดก็ หกพัน กว่าบาทนะครับ ช่วงนี้ก็วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบห้า รอบต่อไปก็ตรงนี้ก็วิ่งมา หกพันเก้าร้อย บาทแล้วนะครับ เงินเข้าตลอดครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับ เนี่ยประวัติการเข้าของผมบางเดือนก็หมื่นกว่าบาท สองหมื่น อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เนอะโอเค ดังนั้น รายได้ที่สองก็คืออ่ะเดี๋ยวดูซิอะไรเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ เพื่อนเห็นไหมมีรายได้เข้ามาแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยมีรายได้เข้ามาแล้วเนี่ยในขณะที่ผมนั่งทำคลิปกับเพื่อนอยู่ก็มีรายได้เข้ามา เห็นไหมครับ มันเป็นอะไรที่แพลตฟอร์มที่ง่ายมาก เราไปนั่งไปนั่งเล่ขายของเลยครับ คนซื้อใช้เองเราก็มีรายได้เข้า ดังนั้นรายได้ที่สองที่เราจะได้คือเราต้องเป็น Youpiker ครับเนี่ยถ้าเรามี U ถ้าเราเป็น Youpiker เห็นไหมครับที่ผมเป็นเนี่ยผมมีรหัสอยู่เนี่ยสามสี่หกสี่สองเนี่ยเขาเรียกว่ารหัสคำเชิญของฉันเนี่ยคนที่จะเข้ามาใช้แอปตัวนี้ได้นะครับ คนที่จะเข้ามาซื้อสินค้าทั่วไปเขาจะได้ส่วนลดปกติของเขาอยู่แล้วนะครับ ส่วนลดปกติของเขาอยู่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าถูกกว่าข้างนอกอยู่แล้ว และได้ส่วนลดปกติอยู่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นคือคนใช้ทั่วไปครับ เขาเรียกว่า user หรือว่าคนใช้ทั่วไป แต่ถ้าคุณอยากจะอัปเกรดตัวเองเป็น Youpiker เหมือนผมเนี่ย เพื่อเปิดรับสร้างรายได้เนี่ย คุณต้องไปซื้อสินค้าในกลุ่ม youpikchoice นะครับ เขาเรียกว่าอัปเกรดตัวเองนะครับนี่ ซึ่งตอนนี้ youpik เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอยู่เริ่มตั้งแต่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยง่ายมากครับ สมัยผมทำแรกๆ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทริคง่ายๆเลยคือให้เพื่อนหาซื้อสินค้าที่ตัวเองคิดว่ามันคุ้มครับ เนี่ย เมียผมก็ซื้ออันนี้แหละครับ คุ้มครับผม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้มา สี่ ตัวซาบีน่า ทริคง่ายๆครับผมไม่ต้องคิดเยอะ คือเราได้สินค้ามาใช้แล้วคุ้มค่าด้วย แถมได้ธุรกิจเห็นไหมครับ สินค้าที่เป็น youpikchoice เนี่ยเราจะเป็นนักธุรกิจ Youpiker เหมือนที่ผมเป็นเนี่ยแหละ แล้วก็มีรายได้แบบนี้แหละนะครับ แต่ผมไม่ได้การันตีว่าเพื่อนจะได้เท่าผม แต่เพียงแค่ว่าถ้าเพื่อนลงมือทำอย่างจริงจังเนี่ยเห็นไหมตัวเลขมันขยับมาแล้วเงินเนี่ยเมื่อกี้อยู่แวบๆแต่มันขึ้นมาอีกแล้วค่าคอมมิชชั่น เห็นไหมครับ เพื่อนมีสิทธิ์ได้เงินแน่นอนครับ ได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับความขยันนะครับ ความตั้งใจ การอิน การเข้าใจของการใช้แอปนะครับ เพราะว่าคนที่มาเป็น Youpiker นะครับ เมื่อใครมาสมัครภายใต้คุณ คุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่น หนึ่งประเด็นนะครับ ใครมาซื้อสินค้าโดยเขาใช้รหัสของคุณเนี่ย สองพันหกร้อย สองพันหกสิบสี่ คนเนี่ย เขาไม่เป็น Youpiker ก็จริง แต่เขาเนี่ยทำการเข้ามาใช้แอปแล้ว ดูนะครับ นี่เขาจะเข้ามาใช้แอปแล้ว ผม ผมลืมไปครับ เป็นรายชื่อคนขอโทษทีครับ เขามาใช้แอปแล้ว ถ้าเขา สองพันหกสิบสี่ คน ถ้าเขาซื้อสินค้าเมื่อไหร่ เงินตัวนี้จะวิ่งเข้าบัญชีผมครับ เราเรียกว่าค่าคอมมิชชั่น โดยที่ผมไม่ต้องไปบังคับบีบคอให้เขามาซื้อเลย เขามาซื้อเอง เห็นไหมครับผม ดังนั้นถ้าคุณเป็น Youpiker แล้ว ใครนำรหัสคุณไปใช้ก็คือนำลิงก์ของคุณไปใช้เนี่ย ที่ผมให้ดูนะครับ นำลิงก์ของคุณไปเนี่ยไปกดดูสินค้าของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเขาสั่งซื้อเมื่อไหร่คุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่น เห็นไหมครับผม เป็น step ที่ทั้งหมด สาม step ครับ step ที่หนึ่งคือ คุณนำสินค้าใน youpik เนี่ยครับ นำสินค้าในแอป youpik ไปโพสต์ขายนะครับ ถ้ามีคนกดซื้อนะครับ คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่น เห็นไหมครับ สิบ บาทกว่ากระเป๋าใบนี้ โดยที่คุณไม่ได้มีกระเป๋าสต็อกไว้กับตัวเองเลย คุณแค่นำรูปเขาไปโพสต์ขาย คนซื้อเขาจัดการหลังบ้านให้คุณเอง เบ็ดเสร็จ ไม่ต้องมานั่งแพ็คของนะครับ ไม่ต้องมานั่งส่งของ ไม่ต้องมานั่งวุ่นวายตอบเติบลูกค้า ลูกค้าเขารู้มันเหมือนแอป Lazada ครับ เขาซื้อเอง นั่นคือรายได้ขั้นที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองคือ ถ้าใครมาติดรหัส เอารหัสคุณไปใช้แล้ว เห็นไหมครับ ที่ผมเนี่ย สองพัน กว่าคนเนี่ย เขาไปกดซื้อสินค้าภายในลิงก์ ตอนนี้เขาติดเขาเอารหัสผมไปใช้แล้วถูกไหมเขาเขาล็อกอินเข้าในแอปมาแล้วเนี่ยนะครับ เขาไปกดซื้อสินค้าเขาเข้าแอปได้แล้วเขากดซื้อสินค้าเมื่อไหร่นะครับโดยที่ผมไม่ได้ไปโพสต์ขายนะเขาเข้ามาเลือกเองในแอปเนี่ยเขาเข้ามาเลือกเองไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรอะนะครับแล้วแต่เขาเลยนะครับดูหมวดหมู่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณผู้ชายเนี่ยก็มักจะอะไรกินกาแฟกันนะเออโดยปกตินะครับดูจากสินค้าจากแบรนด์ก็ได้ นะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นสินค้าชัดเจนนะครับไม่ใช่สินค้าที่ผิดกฎหมายหรือว่าอะไรที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับเป็นสินค้าที่เราใช้อยู่บ้านเราผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยผมกินประจำเลยคือมิสทีนไม่ใช่ครับเนสกาแฟผมหาก่อนครับผมนี่ครับเนสกาแฟนี่นะครับเนสกาแฟเห็นไหมเห็นไหมครับนี่คือแบรนด์สินค้าที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันเห็นไหมครับ เนสกาแฟผมไปไหนละนี่นะครับ เห็นไหมครับเพียงแค่ใครก็ไม่รู้ใช้แอปผ่านรหัสเรามานะครับเพราะว่าข้อสำคัญเลยครับแอป youpik จะต้องมีรหัสผู้แนะนำนะครับใส่เข้าไปเขาถึงจะสามารถเข้ามาใช้แอปตัวนี้ได้นะครับเมื่อเขาใช้รหัสเราล็อกอินเข้ามาในแอปเมื่อไหร่เหมือนเขาเขาเข้าแอป Lazada นะครับ เมื่อเขากดสั่งซื้อสินค้านะครับเห็นไหมผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากคนนี้ สิบหกบาทสามสิบห้า สตางค์ทันทีโดยที่ผมหลับอยู่ในบ้านไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับเขากดเข้าไปซื้อในแอปของเขาเองนี่คือผลประโยชน์ที่สองคุณเห็นภาพไหมครับผลประโยชน์ที่สามครับผม เราเป็น Youpiker ครับ เพื่อนเห็นโอกาสแล้วใช่ไหมเพื่อนเห็นโอกาสแล้วใช่ไหมครับ เขาให้เราเป็นนักการตลาดครับนักการตลาดโซเชียล อีคอมเมิร์ซดังนั้นถ้ามีใครมาสมัครเป็น Youpiker นะครับภายใต้รหัสของผมเนี่ยสามสี่หกสี่สองเนี่ยนะครับรหัสผมเนี่ยนะครับผม เนี่ยนะครับรหัสแนะนำผมเนี่ยสามสี่หกเห็นไหมรหัสคำเชิญของฉันเห็นไหมครับเนี่ยเราเนี่ยนะครับมาสมัครภายใต้เราเมื่อไหร่นะครับแล้วเขาซื้อสินค้าในกลุ่ม youpikchoice นะครับดูนะครับ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ นี่นะครับเอาขอโทษทีครับต้องถอยหลังไปหน้านี้ครับนี่ครับเราจะได้ค่าคอมมิชชั่น เพราะอะไรรู้ไหมครับ เขาก็อยากจะมีรายได้เหมือนเราเช่นกันไงครับเราไม่ได้ไปบังคับเขาเขาอยากจะเป็นนักธุรกิจเหมือนเราเห็นไหมครับถ้าเขากดสั่งซื้อเช่นโดยพื้นฐานผมขออนุญาตให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับ จริงๆน้องชมพู่ก็ดูดีนะครับผมเนี่ยก็ขอเลื่อนก่อนนะครับโทษทีนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เป็นเรื่องไวรัสโควิดนะครับกำลังระบาดอ่ะเรามาที่ภูมิแพ้เลยเห็นไหมครับดูนะครับชุดต้านหวัดเราเรารักตัวเองอยู่แล้วครับเห็นไหมเราต้องการนะครับเราต้องการดูแลสุขภาพตัวเองอยู่แล้วเราซื้อมาใช้เห็นไหมครับเนี่ยซื้อมากิน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทในห้างขายอยู่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทซึ่งถูกกว่าในห้างครึ่งต่อครึ่งนะครับแถมนะครับเมื่อคนเมื่อคนที่เราแนะนำแล้วเขาซื้อนะครับเราจะได้ค่าการตลาดที่แนะนำเนี่ย สี่ ร้อยแปดสิบหกบาทแปดสิบเจ็ดสตางค์ตรงนี้นะครับ เพราะผมเป็นตำแหน่งซูเปอร์แล้วนะครับ ตำแหน่ง super youpiker ผมจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าคอมมิชชั่น แต่ถ้าคุณเป็นแค่ตำแหน่ง youpiker เพิ่งเริ่มต้นและมีใครมาสมัครภายใต้รหัสของคุณ คุณจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้เองนะครับ ดังนั้นเห็นไหมครับ นี่คือรายได้อีกจุดหนึ่งครับที่เราจะได้นะครับ ถามว่าเรากินหัวคิวเขาไหม ไม่ใช่นะครับ เพราะยังไงเขาจะซื้อสินค้าใช้อยู่แล้ว เรามีหน้าที่ทำการตลาดแทนให้บริษัท youpik ครับ หลังจากนั้นบริษัทเขาก็เลยตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่นให้เราตรงนี้นั่นเอง ถึงแม้เราจะไม่แนะนำเพื่อน เพื่อนไปซื้อที่ห้างก็ราคา สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอยู่แล้ว แพงกว่าซื้อกับเราอีกด้วยซ้ำ แถมถ้าเพื่อนไปซื้อเองก็ไม่มีใครได้อะไรเลย บริษัทก็ต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่น ค่าตากแอร์ให้กับห้าง หรือว่าตัวแทนจำหน่ายต่างๆนั่นเอง เราทำหน้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเองซะเลยครับ นี่เถ้าแก่คลองถมเป็นตัวแทนจำหน่ายเองซะเลย เพื่อนๆมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเองซะเลย เพื่อนก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยครับ สี่ร้อยกว่าบาทเหมือนที่ผมได้เนี่ย โดยที่เราไม่ต้องมีสินค้ามานั่งสต็อกเลย บริษัท youpik จัดการส่งให้ลูกค้าแพ็คเรียบร้อยถึงมือลูกค้า ลูกค้าโอนตังเข้าระบบ ระบบบริหารหลังบ้านจัดการกระบวนการโอนตังเก็บตังอะไรเรียบร้อย หลังจากเจ็ดวันแล้วเงินก็โอนเข้าบัญชีเพื่อน ดังนั้น เจ็ดวันเข้ามาปุ๊บ บัญชีเพื่อนก็จะมาด้วยแบบนี้ครับ ที่ผมเป็นอย่างนี้นี่เองครับ เห็นไหมครับนี่ให้ดูครับ โอเคนะ พอ get แล้วนะ youpik มันมีแค่นี้แหละครับผมบางคนจะอาจจะงงที่ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ สาธยายไปซะยาวมัน youpik มันคือแอปพลิเคชันโซเชียลอีคอมเมิร์ซอะไรนะครับ หลักๆทำอยู่ สาม อย่างครับ หนึ่ง เราเป็นตัวแทนจำหน่าย โดยเราเป็นนัก marketing นะครับ เป็นตัวแทน เราเป็นตัวแทนจำหน่าย เราเป็น marketing นะครับ บอกต่อบนโลกโซเชียล ให้ใครที่เขาสนใจอยากมีอาชีพเหมือนเราก็มาทำเหมือนกับเรา นั่นคือ step ที่หนึ่ง เราก็ได้ค่าแนะนำเป็นค่าคอมมิชชั่นที่เพื่อนเราซื้อสินค้า แทนที่เขาจะเอาค่าคอมมิชชั่นไปจ่ายให้บริษัท เขาก็มาจ่ายให้เราซะ เพราะเขาบอกว่าคุณทำงาน คุณทำหน้าที่เป็นนักการตลาดบอกต่อนะครับ ให้กับเพื่อนๆ คุณควรจะได้รับค่าตอบแทน เพราะสุดท้ายแล้วเงินของเพื่อนก็ต้องไปจ่ายให้กับบริษัท หรือว่าห้างร้านต่างๆอยู่ดี เขาเอามาจ่ายให้คุณไม่ดีกว่าเหรอ คุณบอกอะไรเพื่อนๆเรื่องดีๆ เขาควรจะเอาเงินมาจ่ายให้คุณใช่ไหม ไม่ควรจะจ่ายให้กับคนอื่นถูกไหมครับ นี่คือหลักการคิดง่ายๆนะครับ สำหรับข้อที่หนึ่ง สองครับผม ใครมาซื้อสินค้าผ่านลิงก์ของเรานะครับ หรือภายใต้รหัสเราที่เขากดผ่านลิงก์เรามานะครับ รหัสเราตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกเนี่ย สามสี่หกสี่สอง ตรงนี้นะครับ คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปเนี่ยนะครับ ไปโพสต์ไว้ในโซเชียลคอมเมิร์ซต่างๆนะครับ เพื่อนกดเข้ามาดูเข้ามาใช้แอปเขาเข้าไม่ได้ครับ เขาต้องใส่รหัส สามสี่หกสี่สอง ของผมไปด้วย แอป youpik มีข้อแม้ว่าใครจะเข้ามาใช้แอป จะต้องใส่รหัสผู้แนะนำก่อนนะครับ เขาไม่อนุญาตให้คนทั่วไปเข้ามาใช้แอปง่ายๆ เพราะแอป youpik มันเป็นแอปที่มีสินค้าถูกกว่าตลาดข้างนอก ถูกไหมครับ เขาเอาค่าการตลาดมาจ่ายให้กับนักธุรกิจ Youpiker ที่มาสมัครกันนั่นเอง ดังนั้นคนทั่วไปใช้ไม่ได้ครับ ถ้าจะใช้คุณต้องใช้เข้ามาผ่านรหัสใครสักคนหนึ่ง อย่างเช่นเถ้าแก่คลองถมใช้รหัสส่วนตัวประจำอยู่ก็คือ สามสี่หกสี่สอง แต่สำหรับเพื่อนๆ หรือใครที่แนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆนำรหัสนะครับ ของคนที่เขาแนะนำเพื่อนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ไม่ใช่เอารหัสผมนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะทำสายตรงกับผม ก็ใช้รหัสผมเท่านั้น แต่ถ้าเพื่อนคุณไปแนะนำคุณนะครับ ให้เอารหัสของเพื่อนคุณนะครับ ทำไมครับเถ้าแก่ทำไมต้องไปแนะนำรหัสเพื่อนคุณ เพราะเพื่อนคุณอยู่ใกล้ๆคุณครับ เขาจะเป็นพี่เลี้ยง เขาจะเป็น buddy สอนงานคุณไงครับ เวลาคุณทำอะไรไม่เป็น เฮ้ยเพื่อนเราทำงานเราทำไม่เป็นเราทำไงวะ มันจะง่ายกว่าที่จะมาติดตัวกับเถ้าแก่คลองถมครับ เพราะเถ้าแก่คลองถมนะครับ สายตรงกับใครก็สอนคนนั้นนะครับ สอนในกลุ่มนะครับ ดังนั้นคนที่ใกล้เพื่อนที่สุดดีที่สุดก็คือคนที่แนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาใส่รหัสของเถ้าแก่คลองถมนะครับ ใส่รหัสของเพื่อนที่ไปแนะนำคุณครับผม เพราะคลิปนี้จะเป็นคลิปวิทยาทานนะครับ ให้ใครๆสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ทุกคนเอาไปใช้ได้เลย แต่เน้นย้ำว่าอย่าใส่รหัสของเถ้าแก่คลองถมนะครับ ให้ใส่รหัสของคนที่แนะนำคุณ เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะเพื่อนคุณหวังดีกับคุณดีที่สุดกว่าผมเยอะครับ เพราะเขาอยู่ใกล้ๆคุณ เอารหัสของเพื่อนคุณไปใส่นะครับ โอเคนะ คุณก็จะได้เป็น Youpiker เหมือนกับผมนะครับ และสร้างรายได้ด้วยกันนะครับ รายได้สุดท้ายเลยคือ คุณนำรูปสินค้า ผมไม่ลืมนะหัวข้อที่สาม คุณนำรูปสินค้าพวกนี้นะครับ ไปโพสต์ขาย เช่น ผมเป็นนักขายเครื่องสำอางนะครับ กดเข้าไปนะครับ สามารถดาวน์โหลดรูปนี้นะครับ นี่รูปสินค้าต่างๆ เห็นไหมครับ บันทึกภาพเพื่อนเห็นไหม นี่เห็นไหม เขามีให้เรา ถ้าเป็น Youpiker นะครับ สมัครเป็น Youpiker เราสามารถกดภาพบันทึกภาพตรงนี้ได้เลยนะครับ นำภาพนำข้อมูลต่างๆของบริษัทเขาไม่ฟ้องร้องคุณนะครับ มันเป็นสิทธิของ Youpiker นำไปใช้ได้นะครับ ก็คือคุณทำงานเป็นนัก marketing บอกต่อให้กับบริษัทเขาแล้ว เขาให้คุณใช้ได้เต็มที่ คุณเอาไปใช้ได้เลยนะครับ หลังจากนี้คุณเอาไปโพสต์ไปแชร์เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเขาบอกแชร์เลยเห็นไหมครับ พอเรากดแชร์แบบผมทำให้ดูนะครับ อ่าแชร์ไปเห็นไหมครับมันก็จะไปสู่บนโลกโซเชียลเอาเถ้าแก่ออกไปไกลๆก่อนนะครับเกะกะนะครับ <laughs> นี่นะครับคุณไปแชร์ในที่ต่างๆ Facebook Line Facebook Group Facebook Page Facebook Marketplace นะครับ Facebook Messenger นะครับที่ฮิตกันที่สุดก็ Facebook Marketplace เห็นไหมครับกดดาวน์โหลดรูปเนี่ยนะครับหลังจากนี้คุณก็ไปโพสต์ใน Facebook Marketplace ได้แล้วเห็นไหมครับผม ถ้าใครมากดซื้อเห็นไหมครับใน Marketplace เนี่ยนะครับขายเนี่ยครับผมจะทำให้ดูเห็นไหมครับขายสินค้าถ้าใครมากดซื้อของคุณนะครับ ดูผมโทษทีครับไม่ดูกดก็ได้ครับผมสร้างรายการเลยเพื่อความรวดเร็วเนี่ยใครมากดซื้อสินค้าจากคุณเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับผมลงให้เลยดูนะครับ มีใครมากดซื้อสินค้าจากคุณโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีของอยู่กับตัวเองเลยเห็นไหมเพื่อคุณโพสต์ขายเลยนะครับอะไรก็ได้คุณก็โพสต์ตามรายละเอียดสินค้าคุณจะโพสต์คุณเก่งกาจกับสินค้านี้มากคุณอาจจะเขียน description ของคุณเองเลยก็ได้ว่าลิปสติกอันนี้มันดียังไงฉันซื้อมารีวิวฉันซื้อมาใช้แล้วดียังไงแนะนำให้เพื่อนไปพอมีใครมากดซื้อจากคุณนะครับคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น จากสินค้าตัวนี้นั่นเองเป็นเงินสามบาท ห้าสิบหกสตางค์เห็นไหมครับโดยที่ราคามันสี่สิบเจ็ดบาทนะครับ โดยที่คุณไม่ได้มีสินค้าอะไรเลยเอาแต่รูปไปโพสต์ขายแล้วก็มีคนซื้อนั่นก็คือหัวข้อที่สามนั่นเองที่ผมบอก youpik มีแค่นี้จริงๆครับผมและทุกคนทำง่ายมากเติบโตกันไปเรื่อยๆเหมือนอย่างที่ผมโตนี้นะครับส่วนใครที่ ทำไม่เป็นหรืออยากรู้หรืออยู่สายเถ้าแก่คลองถมนะครับเรามีกลุ่มสอนให้นะครับกลุ่ม ไลน์นะครับไว้เรียนปรึกษากันนะครับกลุ่มกลุ่มคุยงานกันอยู่ใน Facebook Group นะครับชื่อว่า youpik เถ้าแก่คลองถมนะครับแต่ขออนุญาต รับในส่วนของคนที่ใช้รหัสของเถ้าแก่ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะดูแลยากช่วงเริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็คงไม่ได้ ดูแลคนข้างนอกกลุ่มข้างนอกนะครับเถ้าแก่คลองถมต้องการช่วยเหลือคนทั้งสองร้อยสี่สิบหกคนเนี่ยที่อยู่ภายใต้ใช้รหัสของเถ้าแก่ที่สมัครเป็น youpiker แล้วนะครับและสามร้อยสิบหกคนที่เป็นทีมทั้งหมดภายใต้รหัสเถ้าแก่แล้วแล้วเขาไปมี youpiker ภายใต้รหัสเขาอีกทีมกดที่ดูครับ นี่นะครับนี่เห็นไหมครับเขามี youpiker ต่อนะครับแล้วมีสมาชิกรวมทั้งทีมผม ห้าพัน กว่าคนแล้วนี่เห็นไหมครับผมตอนนี้นะครับว่าเฉพาะวันนี้มีคนเข้ามาในทีมเราหกสิบกว่าคนแล้วเห็นไหมครับมันเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับขอโทษทีที่เห็นชื่อเพื่อนนะครับผมปิดก่อนนะครับ มันเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับเพราะคนเขารู้ครับคนที่ยิ่งเคยทำธุรกิจแนวบอกต่อหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้นะครับเครือข่ายอะไรก็แล้วแต่เขาจะเข้าใจดีเลยว่ามันทำง่ายมากเครือข่ายสมัยก่อนต้องไปเดินเคาะประตูบ้านเปลืองน้ำมันรถแต่ธุรกิจโซเชียลอีคอมเมิร์ซนะครับมันอยู่บนแพลตฟอร์มมือถือคุณก็รู้อยู่แล้วครับนั่งทำงานอยู่ในสวนบ้านตัวเองเห็นไหมครับนี่มันสุดยอดของโลกโซเชียลแล้วครับทำงานที่ไหนก็ได้เห็นไหมครับผมไม่จำเป็นแล้วครับอีกต่อไปแล้วที่จะต้องไปนั่งทำงานอยู่ในห้องแอร์อยู่กับเจ้าปั้นนี่หมาของผมเห็นไหมครับนี่ปั้น เนี่ยเห็นไหมครับหนูเจ้าปั้นเห็นไหมครับสบายใจเฉิบเดี๋ยวขออนุญาตขยายจอให้เพื่อนดูบรรยากาศ มันหมดแล้วครับยุคของการระแวงยุคของการกลัวนะครับคนที่ไม่ปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับคุณมีโอกาสครับขนาดนักบินยังตกงานเลยวันที่ผมพูดกับคุณวันนี้เป็นวันที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยระยะสามนะครับดังนั้นธุรกิจโซเชียลอีคอมเมิร์ซจะเป็นธุรกิจที่เรานั่งหลบไวรัสอยู่ในบ้านของเราครับไม่ต้องออกไปขายของข้างนอกบ้านไม่ต้องออกไปแย่งแข่งแข่งขันกับไวรัสไม่ต้องไปเสียค่าเช่าบ้านมีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวมี Wi-Fi แรงๆจากบ้านผมต่อมาถึงตรงนี้เห็นไหมครับมันสุดยอดแล้วครับนี่คือธุรกิจของโลกในอนาคตใครอาจจะมองว่าผมบ้าเพี้ยนนะครับแต่มันถูกพิสูจน์แล้วโดยนี่ครับเห็นไหมรายได้มันมาแล้วดังนั้นคนที่บ้านะครับก็คือคนที่ไม่ยอมปรับเปลี่ยนตัวเองให้ตามทันโลกเท่านั้นเอง คุณก็จะมองคนอื่นเป็นคนบ้าหมดสุดท้ายแล้วคุณก็จะมองว่าตัวเองเป็นคนที่สุดยอด <laughs> แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะตกขบวนไปแล้วก็ได้เพราะขนาดผมเองมีร้านออฟไลน์อยู่ยังต้องกระโดดขึ้นมาขายออนไลน์ด้วยเลยเพราะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับนี่คือข้อสรุปของการทำแอปธุรกิจ youpik ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จนะครับอยากไปด้วยกันก็เจอกันในทีมเถ้าแก่คลองถมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะครับขออนุญาตนะครับมือข้างหนึ่งถือโทรศัพท์อยู่ครับผม ขออนุญาตตะเบะแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะหาเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนอีกนะสำหรับโอกาสดีๆในการมีรายได้ในการปรับตัวสู้ไวรัสโควิดนะครับก็คงเป็นอย่างนี้นะครับแฟนผมก็ทำเกษตรสนุกสนานของเขาไปนะครับไม่ต้องไปลุยไวรัสนะครับเราอยู่บ้านทำงานอยู่บ้านเราอย่างนี้นะครับ เงินทองไหลมาเทมาเข้าบัญชีเรานะครับโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับใครยังทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมนะครับใครเพิ่มเติมเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติคิดบวกพุ่งไปข้างหน้าดูซิว่าโลกเราไปไหนกันแล้วนะครับคนนั้นจะไปได้ไกลกว่าเพื่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ